นี่นะครับวันนี้บรรยากาศบรรดาเนาะบรรดา เอ่อ ขึ้นบ้านใหม่สมาชิกทีมงานนักล่าต่อหลุมครับ จะซัก บรรยากาศ
ขนมเส้น
ตอนบ่ายๆอยู่นะครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลย
นี่ครับวันนี้กำลังทอดข้าวเกรียบครับผม นี่ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ อันนี้เป็นข้าวเกรียบฟักทองก่อน กุ้งนะข้าวเกรียบกุ้งครับ นี่ วันนี้เป็นวันดาเนาะ วันดาขึ้นบ้านใหม่ ทีมงานนักล่าต่อหลุมครับ ไอ้ซักครับผมไอ้ซัก นี่ โอ้ได้เยอะแล้วครับ ทางเพจมันก็จะตำส้มเนาะ ส้มตำส้มตำ นี่ นี่ เอาแซ่บๆเลยพ่อขัว
เนี่ยนั่งอ่ะ
ส้มตำส้มตำ นี่ครับบ้านใหม่ของสมาชิกทีมงานเนาะ สมาชิกทีมงานนักล่าตัวหลุม เครื่องเสียงเขาเตรียมไปหมดแล้วนะครับนี่เอาผ้าห่มไว้ครับ นี่ครับผมนี่ เครื่องเสียงเตรียมไปหมดแล้ว นี่ครับข้างใน นี่เตรียมไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่ครับผม เดี๋ยวพาดูภายในบ้านนะครับ อ้าวเด็กชายฟอสมาทำอะไรที่นี่ นี่ครับวันนี้สภาพต่างๆนะครับ นี่กำลังแพ็ค อันนี้แม่บ้านกำลังแพ็คข้าวเกรียบอยู่นะครับ
เออแม่แม่มาก็ได้ลูก
ก่อนหน้าเอาลูกบ้านมาหัวสามสิบก้อนกับพ่ออีลูก
ก็มันแบบเต็ม
แพ็คไว้เตรียมแขกสำหรับพรุ่งนี้นะครับ
เต็มเต็มแล้วเนาะ กับเราไปบ้านเขาไป
ครับผมตอนนี้ ทางแม่บ้านเนาะช่วยกัน นี่ทำเมนู ทับทิมนึ่งมะนาวนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงแขกสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผม เอาในกระดาษฟอยล์นะนึ่งนึ่งไว้ก่อนนะครับนึ่งไว้แพ็คไปเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายๆนี่เขาจะนึ่งแล้วนะครับ เตรียมไว้ครับผม ปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับผม
อะลู
แหมบะจาง
มากินเนอะตัวนี้นะ
บะเท่ามันบะจาง
มากินเนอะตัวนี้นะ
ไม่ไว้
บอกก่อนว่ามากิน พักกระปื้น
ใจมันจะจางเนาะ นั่นแหละบอก
พี่โคตรนะ
โคตรนี่
ทำยังได้ดังใจ
เอาไปกินห่อเมื่อบ้าน โอ้พอหัวมันออกนี่ปัน มันปุดนะสิ
มันโดนอันนั้นนะกาโดน
เออ
ใส่ตั้งตรง
โดนไฟโดน
ใส่ตั้งตรงเลย
เข้าไปแต้มเลยกะ
เออ
ในไหนในบ้านเนี่ยเอาในบ้านอ่ะ
เอาใส่ตั้งจ้องได้ไหม ถ้ามือปากมันโผล่เนอะแมนแมนว่ะ
พี่น้อยพี่น้อยกบยาวอ่ะ
ก้นบุ๊กอะก้นบุ๊กบุ๊กเรามามุกใส่เอา ตัดตัดตัวก็
ตัดอะ
ตัดตัดก้นบุ๊ก
นี่นะครับพอเขาแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ใส่ไข่นึ่งเลยนะครับ เนี่ยใส่ไข่นึ่งนึ่งพร้อมกันนี้ครับเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาเอาน้ำจิ้มข้าวราดครับผม ครับ ครับผมวันนี้เช้าวันที่หนึ่งมีนาครับผมเช้าวันที่หนึ่งมีนาเป็นวันทำบุญนะครับ เอามาช่วยกันลาบจิ้นครับผมนี่มีทั้งจิ้นหมู ลาบหมูแล้วก็ลาบควายนะครับ นี่ช่วยกันลาบครับผมมาตีสี่เลยนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงแขก ที่จะมาร่วมงาน วันนี้ครับผม ครับตอนนี้ก็ตั้งถึงพิธีคณะสงฆ์ครับผม เป็นพิธีสงฆ์นะครับ
เทนะทานังปานิทังเกเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุทินังปุรานังนาวังนาทิสัมภาวังวินันตังเจตายาติเกบังวัตมิ
ครับผมตอนนี้ทางฝ่ายแม่ครัวก็ได้เตรียมนะครับอันนี้ลาบลาบหมูนะครับ อันนี้เป็นลาบหมูเนาะ
การถามว่ายัง
เข้ามันมีลาบควายนะวันนี้เนาะ
มาตอน
มาตอนกะโอ้มาตอนมีลาบควายนะครับ ทางแม่ครัวก็เตรียมนะครับเดี๋ยวทางพิธีส่งเรียบร้อยแล้วก็จะเลี้ยงข้าวเจ้านะครับผม เป็นอาหารเช้านะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามครับ ครับตอนนี้ถึงพิธีใส่บาตรแล้วนะครับ
ภวะระยิโนเทวมโนสานังพุทธเตเตนะโพธินานาตันโตปะทังปะสังเทตุขังปุปะสาเมตุเต ยะธัมมาลาตานังโอนังโลกิวิจาติวิริตังพุ ธรรมะธัมมังนันติตัตตมะตุเทภวันตุเตยังกิเจนะโมภะปะตัตถาหิภะขยะตังวะกะไหนเทวะเทปะริ ทีละนันเทมานุเสภาวะเกปยปิ ไปสู่เมือง
นี่เป็น
ในตอนนี้ก็แก้วกันพาตนนี้สิสีเทวาอนันตเทวาโดราอนันตเจ้าจงเรียก
ปลานึ่งนะครับ นี่เป็นปลานึ่ง โอ้น่ากินขนาดเลยครับ เอ๊ะเตรียมไว้รอแขกเลยนะครับตรงนี้ นี่
เอายัง บทกาถาวาอายังโมจตินันตาภิโกอากาตากาปานังอติสติสุโต
อันนี้กับข้าวเขาจะเตรียมไว้ที่ตู้นะครับ นี่เดี๋ยว ตู้สวดเรียบร้อยแล้วจะเอาไป ประเคนที่ตู้เลยนะครับ โอ้นี่ทีเด็ดครับ
สติมาโตธัมโมสติมาโตสังโฆสติมาโตสัพพะกัมมังวิหาสติพุทโธสติ
แกงมะกุ่มครับผม นี่
แกงผัก
มาโต
ครับ
กุ่มครับผม
แกงมะกุ่ม
ธัมโมสติมาโตสังโฆสติมาโตสัพพะทุกข
ละ ว่า
อาณาจักรปัจจุบันตันตะกันตุตัวละเลกตะกันน้อยใหญ่อาจจะมาถูกต้อง
อันนี้เป็นลาบคั่ว ลาบหมูมาคั่วนะครับอืม อันนี้ก็เด็ดเหมือนกันครับ
เป็นพุทธสัตว์ทั้งหลายอาตุลตะปีปิ
นี่ครับ พิธีสงฆ์เขาใกล้จะแล้วแล้วนะครับตอนนี้กำลังพรมน้ำมนต์ครับผมนี่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะผูกข้อมือนะครับเดี๋ยวให้ตุ๊เจ้าผูกข้อมือข้างนอก ครับผมตอนนี้ ทางพิธีสงฆ์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราเลี้ยงข้าวแขกที่มาร่วมงานนะครับ นี่ครับผม วันนี้แขกเข้ามาหลายๆที่เลยนะครับ เมนูเขามีอย่างห้องนี้มีลาบคั่ว ลาบหมูแกง แกงผักกุ่ม เออนี่ขาหมูครับผมนี่ขาหมู อันนี้ปลานึ่งครับผม ปลานึ่งมะนาวนะปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับผม อืม เอาละครับ คนอยู่เบื้องหลังนะครับหลังอะไรกินเนาะ นั่งนั่งนั่ง คนบ้านไก่ เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับอืม นี่นะครับทีมงานนักล่าต่อหลุมเข้ามาสองคนแล้วนะครับมาฮอม นี่มาแล้วครับเตรียมพร้อมมีเกาเหลามี ลาบแกงมะกุ่มเมนูหลายๆอย่างครับผม วันนี้ทีมงานนักล่าต่อหลุมมาฮอมนะซักนะครับ หนึ่งในทีมงานนักล่าต่อหลุมครับผม นี่เมนูสุดท้ายแรงนี้ของเขานะครับ โอ้อันนี้ยำอย่างครับ
ยำแข
โอ้ยำเส้นแขเนาะ หรือวุ้นเส้นวุ้นเส้นยำนะครับโอ้โหนี่ ถือว่า สุดยอดขอขอขอสักขอสักถ้วยได้ไหมครับ นี่นะครับค่ำคืนนี้แขกเหรื่อของเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอ้ยมาทุกสารทิศเลยครับ ดีใจครับทีมงานนักล่าตะลุมของเราเลยคนนะครับนาซัก ไอ้ซักของเรานะครับนี่ โอ้ยค่ำคืนนี้แขกเหรื่อของเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ อร่อยครับอร่อยครับ โอ้ยชิมต้องชิมให้ดูครับต้องชิมให้ดู โอ้โหชิมเลยครับชิมเลยชิมเลย เอาเลยเอาเลยเลย
กำใหญ่ไปก็กะ
ไอ้ยาต้องอย่างอี
แอบปากกว้างเหี่ยวบ่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องมีน้ำร้องด้วยน้ำร้องด้วย
ไก่ใจอ่ะใส่หน้ามึงแล้วพ่อน่ะ
<laughs> ได้ไหมครับได้ไหมครับอร่อยเนาะอร่อย
กินมาเป็นเสิร์ฟนี่นะมันมี
อร่อยนะครับอร่อยเนาะ
มาวางนี่
อร่อยนะครับ โอเคสุดยอดครับขอบคุณครับ ครับผมขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนักล่าตัวหลุมด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ